ห้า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 ที เรามาบอกตัวหนึ่ง
คือน้ำพ่อก็บอกแล้วว่าไปถามที่เนี่ยพี่เนี่ยที่
เขาบอกว่าเราพัน
เจ้าหน้าที่เขาเลย
พันไม้กับ
เออว่าที่เขาบอกว่าห้ามเข้าอ่ะ ยังไง เราจะปล่อยผ่านเรื่องนี้
พันไม้กับป้า
ปล่อยไม่ได้เลยนะ
ห้าม
อยากรู้
ห้ามทิ้งขยะ
ห้ามทิ้งขยะ เหรอ
โอ้จะลุกมาทิ้งไม่ได้ซะแล้ว
เออ
ไม่ใช่ขยะ
เราจะโดนจับในข้อหาทำให้ที่เนี่ยสกปรกแล้วลูกมาทิ้งไว้ที่นี่ ไม่ได้เลยนะ กินเยอะซะด้วยเลย
พ่อกับแม่มองหนูเป็นขยะเหรอ
ฮะ
มันมีสะพานอยู่แล้วก็ไม่
แรกๆมันก็ไม่เป็นแหละ แต่พอทิ้งมานานๆน่ะมันก็จะเน่า
แต่มันน่าจะไปไม่ได้หรอก
เธอดูข่าวกัมพูชามาแล้วใช่ไหม
ไม่ดู
เนี่ย ประเทศไทยอ่ะมันไม่มีอีแร้งมานานแล้ว
อ่าฮะ
ตอนเนี้ยเขาบินไปที่กัมพูชากันจนหมด ก็เลยไม่มีแร้ง แล้วทีเนี้ยถ้าเธอมาอยู่ที่นี่แล้วยังไงอ่ะ
ผ่านแล้วมันก็ไม่
แร้งมันบินกลับมาไม่ทันน่ะ ใช่ไหม จะทำยังไง อ้าว
ห้ามห้ามไปตรงนี้
สะพาน ห้ามเข้าสะพานชำรุด ใครจะกล้าขึ้นไปล่ะเธอ
รู้สับ
เดินน้ำไปไหมล่ะ เธออาจจะต้องว่ายน้ำข้ามไปนะ
น้ำ
ใช้วิธีว่ายน้ำข้ามเอา
น้ำตก
อ่ะ น้ำตกตะเคออีกประมาณสิบกิโล
ก็ ตกตะก็อีกสิบกิโลเลยเหรอ
ฮะ เฮ้ย แค่สิบกิโลเองถึงน้ำ เดินไปแป๊บๆก็ได้แล้ว
กางเกงหนูหลุดจะทำไงแบบมันมันแน่นมากจริงๆแม่ว่ามันเป็นกางเกงที่หัวหลวม
คุณพ่อคุณแม่เดินไปหาเห็ดอ่ะ ยังนานกว่านี้อีก พ่อเดินกันไปประมาณร้อยกิโลอ่ะไปหาเห็ดอ่ะ ท่านอยู่
นี่ลิงอะไรอ่ะ
แต่ตอนที่แม่เตือนแต่หนูไม่ฟัง
ใน มรดกโลก ดงพญา
เย็น
เย็น
ที่นี่เขาใหญ่
ชะ
ชะนีมือขาว
ชะนี มือขาวแม่
แก่แล้วเดี๋ยวมือขาว
แม่
ใช่ไหม
น่ะน่ะน่ะ ชะนี
อ้าวล้มเลย
ชะนี
เพื่อนดิน ช่วยสะพายให้หน่อย
กางเกงผิดดีนะหลุด
อ้าว ไปไงล่ะเนี่ย จากที่เราเดินมาเนี่ย ก็สักพักหนึ่ง มันจะมีเห็ดไหมล่ะแผ่นดิน
เขาให้แม่
ไม่มีหรอก
หืม
ว่ายน้ำ
ไม่มีหรอก
ตรงนู้นน่ะ
เหรอ
ใน
ข้างๆทางเลยนะ
ใน
เจ้าหน้าที่เก็บไว้หมดแล้ว
นาที
เจ้าหน้าที่เก็บเห็ดไปหมดแล้ว
แรก หนึ่ง พันล้านไม่จะยอม
หุย ไปขอซื้อต่อได้ไหม
ไม่
ร้านหนึ่งก็เอา
ฮะ ขอซื้อเห็ดได้ไหม
ไม่พี่คงงัวเลยหมดเลย
ในป่าต้องมีดิ
หรือว่ามันแบบ
ป่าธรรมชาติแบบเนี้ย
มี ปลาอะไรจระเข้อะไรอยู่
ห้ามล่าสัตว์เลยนะ
ในหมกในในแม่น้ำไม่จะกลัวไหม
ล่าสัตว์เราไม่ได้ล่า
ฮะ
เห็ดเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดขาวเหรอ
เหมือนเห็ดตะไคร้
โอ้ยมันนี่ตาดี
เห็ดพริกแม่
มองแต่เห็ดเนอก
แม่เป็นคนหาเห็ดแม่ก็ต้องมองเห็นเห็ดสิลูก
นี่ นี่ นี่
ห้ามนำห้าม ห้ามเอา
ห้ามเก็บอะไรออกไป
ห้ามห้ามพันไม้ห้ามเอาพันไม้
อืม
ที่เนี่ยเก็บออกไปข้างนอก
น่ะเห็ดข้างหน้า
อ่าเห็ดเห็ดไม่ใช่พันไม้นี่
ใช่
และน้ำอ่ะ
เอาได้
เห็ดเป็นพันไม้
ห้ามห้ามทิ้งห้ามทิ้งขยะด้วย
เออหนักอยู่นะ นี่
ห้ามทิ้งขยะ
ห้ามล่า
มาเต็ม
ใบไม้ก็
สัตว์ด้วย
โอ้
ขยะปะ
รถรถ
หนัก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 
ห้ามล่าสัตว์ทุกชนิด
เสบียงพวกเธอนี่ก็เยอะอยู่นะ
มีแต่น้ำอะไร
อะไรอ่ะ
เออ ขวดน้ำนี่แหละ หลักๆเลยอ่าเมื่อกี้ก็ไปละ
ทำไม
แม่มอเตอร์ไซค์ของพี่เขาเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่
รักของคุณ
เท่ไหม
เขาเอาไปแข่งเลยอะ
เท่ไหม หน่วย
เขาขึ้นไปเล่น
จัดการต้นน้ำ เรายังไงอ่ะ
ขึ้นไปบนนั้นได้ไหมอ่ะ
ต้องไปตรงไหนอ่ะ
ก็ขึ้นได้อยากไปก็ขึ้น
ไม่
ปลูกป่าต้องร้อยปี
ปลูกป่าห้องร้อยปีที่รัก
ต้นน้ำไปอีกแปดร้อยห้าสิบเมตรอีกกิโลนึงอ่ะเธอ
ร้อง
จะดูไหม
น้ำตกตะคร้ออีกร้อยร้อยกิโล
ถ้าหนูเจอหนูจะกระโดดลงไปเล่น
ต้นไม้ นะ
น้ำตกอีกร้อยกิโลเธอ จัดไป ไม่ไกลหรอกแค่ร้อยโล ได้อยู่
พอดีมีกางเกงที่หัวผูกอะมาเปลี่ยนไหม
มีไหม
หนูเอากางเกงที่หนูชอบมา ที่ไม่หลุดอะไรเลย
โอ้นี่มันต้นยางนาปะ
หลุดแน่นอน เกงพวกที่หัวหลวมอะที่ใส่สบายสบายที่หัวหลวมลงน้ำเกงสนับมันก็จะหลุด
เออ อีกแป๊บหนึ่ง
ก้นเรา
โอเคใกล้ถึงน้ำตกแล้วเพราะมีน้ำบุกเพราะมีน้ำเบาไหลตรงนี้ด้วย
ได้ยินเสียงไหมล่ะ
ไม่ได้ยิน
อันนี้เนี่ยก็เป็นร่องน้ำ
อ๋อได้ยินแล้ว
นี่ก็เป็นร่องน้ำเนี่ย
ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่
ข้างๆนะ
นี่ตรงนี้อากาศเย็นดีแฮะ
อือฮึ
ถ้าอากาศเย็น น้ำก็น่าจะอุ่นๆนะเพราะแดดมันจ้าอยู่
เดี๋ยว
ดีไหม
อากาศตรงนี้เย็น
เย็นแล้ว
อืม
น้ำก็จะเย็น
วันตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่
แม่ที่นี่มีสัตว์อยู่ด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
เอาก็มันเป็นเขามันก็ต้องมีมันก็ต้องมีสัตว์ปะ
นอกจากมีเขามี
ไม่เหนื่อยเหรอลูก
มีชะนีมือ
ทั้งเดินทั้งพูดไม่เหนื่อย
ไม่
นอกจากหมีดำมันมีชะนีมือขาวอีกเหรอ
แต่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
ชะนีมือขาว
แต่มันก็ไม่ชอบ
ชะนีมันไม่เป็นสัตว์ดุหรอก
มันไม่
แปลว่าเขารักสะอาดใช่ไหมพี่น้ำเขารักสะอาดเขาก็เลยมือขาวล้างนะล้างมือบ่อยอะดิ
ฮะ
ก็เลยเป็นชะนีมือขาว
หรือว่าเขาเกิด
เออ แต่ถ้าผืนดินเป็นชะนีนี่ไม่ได้เลยนะ ไม่ค่อยล้างมือ ก็จะสกปรกหน่อย เออ
เสียงอะไร
เสียงน้ำตกเสียงน้ำตก
เดินมามองทาง
เสียงน้ำเนี่ยถึงแล้ว
ค่ะ อย่างน้อยก็มีห้องน้ำ
ไหนอ่ะ
นี่
อ๋อ
ห้องน้ำไปทางอื่น
หาทางไปสุขา อ่าข้างหน้านะ ตรงนี้เราจะไปสุขาแต่เราอ่ะจะไปตรงนี้เนี่ยนะ
มันเหมือนงูอ่ะ
เหมือนงูไหม
อ่ะฮะ
อ่ะไปเดินข้ามไป
ตรงนี้คือน้ำท่วมเหรอพ่อ
อ้าว
ทำไมมันดู
เดินข้ามไป
ตรงนี้มันเคยน้ำท่วมเหรอ
เยอะจัง
เวลาน้ำไหลลงมาจากเขาถ้าไหลล้นมันก็ไหลมาตรงนี้ได้
ระวังนะ
ลิงมันโหนได้ด้วย
ลิงมีมือเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะถึงละใกล้จะถึงละ ต่ออีกนิดนึงเนาะ จะถึงละ น้ำตกตะคร้อ waterfall water ทำไมมี head fall ด้วยอ่ะ โอ้โหโขดหินเยอะเลยนะ พ่อเดินเฉยๆพ่อยังเหนื่อยเลยเธอ เธอนี่นะ นี่ไง เป็นไงล่ะ
อ๋อระวัง
ตื่นตาตื่นใจดีไหม
นี่ไงที่คนนี้อยากมาไปเล่นสิ
นั่ง
เออมันมีที่ให้เดินอยู่
มีที่ให้นั่ง
มันจะมีตรงลึก แล้วก็ตรงกลางแล้วก็
โอ้
ตาตรงนั้นอะคือหู
อื
คือน่าจะลึกอยู่
ม
เดินขึ้นไปข้างบนกัน
คนก็เยอะอยู่ข้างบนคือ
ข้างข้างบน
ต่อไปอีกนู่นต่อไปอีก
ลึกสุดๆเลยนะ
อ่าไปต่อไปต่อ
จะได้มีที่นั่งไหนคะตรงนี้เป็นทางเดินลงไม่นั่งไม่ได้
อ่า ไปเดิน ไปอีกนิด
หนูต้องลำบากไปอยู่ดูดูยังไงว่าพี่ตี
คือถ้าหิวก็กลับเลยนะเพราะเราไม่ได้พกอะไรมา
ไม่รู้นะ
อ่ะ ไปต่อโอ้ยระวังลื่นนะเธอ ลื่นมันเอียง ทางก็ จะลำบากสักหน่อยนะ อืม นี่
เยอะเดิน
โอ้มัน
มีที่ปูนคนเยอะ
มี น้ำตก
นั่ง
ขยับไปหน่อยนึง
นั่งตรงไหนอ่ะ
เดินข้ามไปฝั่งโน้นไหมล่ะ
ฮะ
แถวนี้
เดินข้ามไปฝั่งโน้นไหมล่ะ ก็ได้อยู่นะ
เออได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะ
จะไม่แดดมาเหรอ
คนก็เยอะเนี่ย
ไม่ใช่ทางที่เดิน
นี่เป็นลานหินแล้วเป็นโขดหิน เหมือนกลายเป็นเป็นฝายกั้นน้ำสักหน่อยเลย อ่าแล้วก็มีน้ำตกตรงโน้นถ้าเราเดินข้ามไปฝั่งโน้นได้อะก็จะมีที่ ที่ให้พักนะ ทีนี้มันไม่ค่อยมี ตอนนี้วันอาทิตย์คนก็เยอะอยู่นะ เป็นไง น่าเล่นไหม
อือฮึ
ใช้ได้ไหม
อือฮึ
เอาเราจะเอาตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
เอาเลยเหรอ กลับกลางกันก่อน
มีมดด้วย
ตรงนี้ช่วยกลางหน่อย
เนี่ยตรงนี้มีมดนะ
แต่ อัพอัพอัพ
เหยียบไม้เหยียบไม้
พลิกอีกด้านหนึ่ง
กลับกลับอีกด้านนึงกลับอีกด้านนึงระวังโดนที่ข้างหลัง
พลิกอีกด้าน
อ่ะอ่ะใช่
เราเดี๋ยวไปอีก
อีกหน่อยแดดก็จะตามมา
นิดนึงไปอีก
เดี๋ยวก็มีแดดนะ
ข้างบนนู่นน่าเล่นแต่เดินไป น้ำแหละเด็กๆเล่นได้ตรงนี้ที่เรียบ
น้ำมันจะแรง อ่ะถึงแล้ว
มาแม่เล่นด้วยเลย
วางของกันเลย
ไปอยู่กันทีอยากด้วยเลยดีกว่า
อืม
จากดำน้ำจาก
ยินกางเกงยังไงกับกางเกงดีเรา เอายังไงกับกางเกงเนี่ยลงไปหลุดแน่แค่เดินในหลุดเลย
หนูไม่ใส่รองเท้าไปลงเล่น
อ่ะขยับมาในข้างในดีกว่าขยับมาข้างในดีกว่ามา
เอารองเท้าเข้ามาข้างในปะ
เข้ามาข้างในมา
อีกตัวหนึ่งเอาไหนมา
ชุดว่ายน้ำอ่ะหนูเอามาไหม
ฮะ
เอาแต่ตัวหลวมมา
ชุดว่ายน้ำตัวเอง
อ่ะเปลี่ยนตัวนี้ได้
หนูไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำหรอก
อ่ะนั่งลงนั่งลง
ไม่มีใครเชื่อฟังที่แม่บอกหรอก
หนูเอา
มาขุนดินเปลี่ยนกางเกงถอดเลย
อืม มีผ้าเช็ดตัวอยู่
ยืน
อ่ามาเตรียมตัวเตรียมตัว
ตอนที่แม่เตือนตั้งแต่อยู่ที่บ้านไม่ฟังกันเลย
อ่า น้ำตก วังแม่น้ำตกตะเคอ ประจันตคามปราจีนบุรี นี่นะ มาแล้วถึงแล้ว มันจะเป็นเหมือนเป็นโขดหิน เป็นร่องน้ำลึกๆแบบเนี้ย ร่องน้ำ โดนซอก โดนซอกโดยน้ำนะก็เป็นรอยร้าวไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นฝาย ฝายกันน้ำ ให้น้ำมันตกลงมาก็สวยดีนะอืมมันตกอยู่ไกลๆ สวยดี อืมนู่นเลย คนเยอะ วันนี้เป็นวันที่มีคนมาเยอะจริงๆนะครับ ไม่เดี๋ยว น้ำข้างล่างก็จะเย็นมากอย่างเงี้ย เออ เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยนะ
มาเล่นทำแม่ไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมวก
หมวก
นี่หนูแม่ลอยไปแล้ว เอออยู่ในร่องใช่ไหม
คลิป เอา
เห็นไหมคะ
ตามหา มันอยู่ร่องไหนอ่ะ
ยังไม่ลอยออกมานะ
ไม่เห็นมี
เท้าข้อไม่ใช่เหรอพี่
โอ้ยาพี่ละ
หมวกสีน้ำเงิน นี่นะ
ดูนี่จะมองยายเพียวนะ
เดี๋ยวตามหาก่อน
น้ำมันเชี่ยวรอนะ
คือสวยอ่ะ ลองมุดดู
快点上！
เดี๋ยวพ่อก็ลงมาเล่นแล้วอ่ะ ตรงนี้น่านั่งด้วยนะ
รอหน่อย
น้ำมันน้ำมันแรงดี
ยังยัง
นี่คือ
ใช่
พยูนเกยตื้น เลอ เป็นดิ อะไร น้องจะเรียกอะไรอ่ะ
นั่งลงนั่งลงเลย
นะพี่เอาแว่นมา
อ๋อเอาแว่นไปคืนเธอต้องเดินไปนะ
มาด้วย
ต้องเดินแล้วเอาไปคืน
เอาเลยนะ
เอาแว่นไปคืน แว่นไปคืนน้อง เดี๋ยวมันจะล้มเดี๋ยวมันจะจะจะลื่น ลงไปในร่องนี่มันบาดเจ็บได้เลยนะให้เดินไปตรงที่มันแห้งๆอ่ะเธอ ได้อยู่ เออ แล้วพอเริ่มสักบ่ายๆแล้วคนก็เยอะขึ้นอีก โอ้ตอนนั้นมีผีเสื้อด้วย
ตรงรองเท้าอ่ะพี่
เต็มเลย ฮะ
อยู่ตรงรองเท้าเมื่อกี้เยอะค่ะ
เออ
ทีนี้ทำผมแม่หายไปอันนึง
ต้องซื้อใหม่แล้วนะ
เขาไม่ให้ซื้อ
อ้าว ไม่ซื้อ
ให้เบิกเอา
เบิกอ๋อ เบิกได้นะ
บริษัทค่อยซื้อกันของพวกเนี้ยคือพนักงานก็แจกหมวกก็แจก
เบิกได้ อ๋อ
รองเท้า safety ก็แจก
อายอ่ะอาย
เสื้อก็แจก
อายจังเลยโอ้ย นี่ลงเล่นน้ำน้ำไหลๆอย่างนี้ไง ยังไงล่ะ เย็นมาก มันเย็นมากเลย น้ำเย็น
ประมาณ
เออต้องให้ปรับตัวซะหน่อยนึง เราต้องให้ปรับตัวก่อน
ตรงนี้ต้องเปียกก่อนก่อน
ว้าย น้ำเย็น เออมันเป็นร่องหินน่ะ
ระวังบาดเจ็บ
มันจะบาดเจ็บเอา เออ ไปเล่นอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวจะบาดเจ็บเอา น้ำมันไหลแรงอยู่นะ ว่าไม่ออกหรอ ว่ามันไม่มีคน ตอนนี้แหละก็คนเยอะเออ
จะหลับ
น้ำมันไหลๆอย่างนี้มัน น้ำก็เย็นนะมีคลื่นด้วยโอ้ นะเป็นยังไงบ้างอะเธอ ไหวปะน่ะ ยังไหวอยู่ไหม
แม่ไม่โกรธหรอกจริงๆ ดูหน้าก็รู้
คนทำหมวกแม่หายอะนะ ใครก็จะโกรธกัน ใครก็จะโกรธได้ลงคอ
ตั้งใจจะทำให้มันไหลไปเลย
แค่ลูกเป็นคนที่เล่นอะไรแผลงๆแค่นั้นเอง อ่า
หนอมันก็คงไม่กี่บาทหรอก
มันไม่มีให้ซื้อ
แล้วเขาจะแจกอีกอีกตอนไหนอ่ะ
หน้าหนึ่งแม่มีสองอันอยู่
แล้วไงก็ไม่ได้ใช้ไงไม่มีให้ใช้
ตัวเองไม่มีใส่
เออนี่คนเยอะมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ที่มาเที่ยวเยอะเลยนะ เออ น้ำตกวังตะคร้อ ปราจีนบุรี
ตรง คือน้าระวังสายชน
อ่ะ
มันเหมือนแบบว่า
คุณแม่คุณแม่ลงไปทำอะไร
มันแบบว่ามันเป็นหินเหรอมันเป็นหิน
ลงลงลงมาทำอะไร
นั่งลงตอนตอนแรกจะนั่งลงเบาๆปุ๊บลงไปเลยอ่ะ
เออน้ำมันแรงไงตรงเนี้ย
ไม่หินเหมือน
มันลึกเลย
เหมือนเหมือนจะนิ่งนะแต่มันน้ำมันลึก
หิน เหมือนว่าเป็นหิน
ตรงนี้แหละที่มันดินปล่อยหมวกแม่ไปแล้วคิดว่ามันติดโขดหินไงไปนู่นเลย
ลงไปลึกเลย อ่า อ่า ยังไงเอาไปน้ำมาได้แล้วมาได้แล้ว กลับมาแล้ว กลับมา
ไปได้ยังไง
เดี๋ยวเธอจะไปเตะหิน เดี๋ยวจะโดนหิน เออ
เอาปุ๊บเอาตูดขึ้น
ทำมา
เอาตูดลงเอาขาขึ้น
เอ้ยเอ้ย
เร็วไป
อ่า
เอาขาขึ้น
เหมือนน้ำมันจะไม่แรงแต่พอมันจุดที่มันไหลมันก็ก็แรงเอาเรื่องอยู่
อ่างจากุซี่ อุ้ยฉันมีรองเท้าข้างซ้ายเธอล่ะ
อืม
เอาเอาขาขึ้นดิ
<laughs> เออ
เอาขาขึ้นสองข้างเลย
นะ น้ำก็เย็นอากาศก็ดี มีความสุขแล้วเนาะ
ไหล
อ่า
เป็นดินอะไรอุ้ยทำไมเธอมีรองเท้าข้างขวา
คุณแม่น่ะกลัวว่าจะมุดน้ำแล้วมองไม่เห็นไงเลยใส่แว่นมาด้วย
มันสบายตากว่าแดดมันจ้าซะเหลือเกิน
อ่า
ไหนไม่เชื่อหรอกแม่
จ้าเอามาแล้ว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 อ๋อเอาไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
อืม ใจเย็นลูกเดี๋ยวไหล
โดนน้ำพัดไปแล้ว
ไม่เชื่อหรอกว่าแดดมันแรง
เด็กตัวเล็กโดนน้ำพัดไปแล้ว มามาดีๆมาดีๆมา
เหมือนโดนเหมือนโดนไฟฉายส่องตา
<laughs> อ่า
จ้าซะเหลือเกินคุณน้าคุณน้าแม่กับพี่ดินมีรองเท้าคนละข้าง
เดี๋ยวจะนั่งให้มันสบายๆหน่อย เออเอาให้เย็นสบายก่อนแต่ว่ามันปล่อยไม่ได้ไงเราปล่อยกล้องไม่ได้
นี่เนี่ย
มันไหลไปกับน้ำเลยนะ
แม่แบบ
มันก็ไม่ดีใช่ไหม เออ คนก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปก็
ไม่แออัดน้ำมันน้ำตกมันกว้าง
ก็ก็ดีนะ เออก็ดีแต่ถ้าเป็นไอ้น้ำตกโอ้แต่น้ำตกทานที่ สาวน้อยน่ะ
อันที่ต้องมีต้องมีที่นั่งแล้วต้องมีแบบบังคับขาย
คนเยอะ อ่าต้องจ่าย นี่
บังคับขายที่นั่ง
ตอนเนี้ยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวอยู่ตรงผืนน้ำเนี่ย
หนาวใช่ไหมคะมาแม่กอดให้มา
สั่นตัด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 
แม่กอดให้
อ่ะขยับมา
แม่ทำไมตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยมันมันถูกประคอง
มันจะหนาวสู้กับไปเรียนว่ายน้ำได้เลย
ทำไมมันเหมือนว่าเป็นหินขึ้นอ่ะแล้วทำไมไม่หินเสียบอ่ะ
อื
เกิดจากธรรมชาติ
เนี่ยว่ายน้ำน่าจะน่าจะหนักกว่านะ
อุ้ยขนลุกขึ้นหมดแล้วลูก
เออ ดูดูแขนเธอสิ เออขนลุกมากอ้าวไปปอดอยู่ในน้ำมันจะอุ่นได้เหรอ
ได้
อุ่นไหมล่ะจอย ไม่เลย
เอาแว่นดิ
เอาหมวกไปด้วย
แว่นหน่อยหิ้ว
นี่ไง
เอาแว่นหน่อย
เอาแว่นเหรออีคนที่คนที่ไม่เอาแว่นตัวเองมาเนี่ยนะ แหม
เอ้ยมันพอง อันนี้มีอยู่อันเดียวเหรอเหลืออันเดียวใช่ไหม
ตอนนี้เหลือแค่อันเดียว
นี่ไงถ้านอนได้
มามาลงร่องที่เดิมแล้ว จะได้ไม่หลุดลอยออกไป เธอจะอมน้ำเข้าปากอ่ะคนคนคนฉี่ จะรู้เหรอเธอไม่รู้ รู้